嗯，哈哈。 sau đi thân mẹ bung nhang sau đi đợi lấy em nhóc mà non nọn đợi nó nặng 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 กินข e ้าวเล้วเลยน่งเบิ o, uh ่งหั่งพี่เรามาซีานีไมเดี๋ยวจะเบื่นังกอนบยุ่กอนไกนมดฮะอาิว่าบอกแล้วไปถ่าก็บเาถ่าเขาลิงล่งถไนเปเหี้ยมันแล้วสิเจ็มากลิ่นอะไร้วเราปาเี่นด้วอนนี้เดอนซ้อมกนบอ เอาไปายทีจัน่งซอมเรื่งซอมกัเป็นมือขันมไปเอาไปที่หมเนะเห็นไปทิ้นี่ยนะเฮอนแล้บันนี่ใช่ได้ไหมมนี่เอสเ็ดขเมือนสเบ็ดขและเหมือนโดีโย่แต่เงินเท่านนบ่ดี้เงินเท่านนบมได้โมมีเ็ยได้ยังไง nên chân những món quà quá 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 mà quá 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 lại thì quá rồi nữa quá đi phạt quá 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 Chị vang, quá vang quá vang quá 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 lạ là quá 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 rồi quá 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 บานนี้ท่านคอสรไลค์เขาคอเขาแต่งบังบูเลนซ่เดือนุกอบนบอกเดือนสเดนีเดือนกเดืนสี่เดนอะไรบมันมันวันไหนหรอมนเดือนฮุเดือนสองมันเป็นเดนเดืนกเราเป็นอีปีนึงปีใหม่เปอเัไหนปีใหม่บลเวกอเดือนหนึ่งเดือนสองเดืนสเดือนสี่บอกปีใหม่เลยมันบอกมันเปลี่ยนเป็นอีกปีหนึ่งนะปี ปีส่คานนะบอสเด้นี่นี่ตะไเปลี่ยนอันทงการนี่เดี๋ยวานี่เด้เหอ่จะเปลี่ยนเล่เป็นตัที่คันมันน่นหหเออมันยังเป็นนี่มือันที่คาเทมนี่คือเ็ตได้ัแฮม ก็มาานทีเศร้านะจ็บม่ได้บ่ได้บงมม่บอเลือนเอาใหม่่บวเหม่อก็าาทีเศร้านะเอากาว่าสิหาเงินทันทันมาหกเงนวันากูได้ไม่เอาวันาเป็นเมื่นเอาพีลงป้ากัะลนแล้วทนมื่อวันเร้า โบได้อันซาวนเป็นซาวน์กับโบเอาได้เพลงโบเอาเป็นยังสิบบได้คันวันพุดนี่นั่นคันมึงเอามียมาหาแม่เราอะได้เอามือนี้ได้เอาวันพูดพูดนี่อันนี้นั่นโต้น่ะเป็นคนออกไปสู่เข่าเป็นวันประฮารวันปรหฮารอีสีเดอออกละโวยหัวออกไปสู่มียวันพุดอีโวยหัวเข่ามาหาแม่สีเดอเอาไปมาเฮือนนั่นได้เราคันนอนพุดแล้ว แต่ว่าอันไปบ้นพะหัน่ะบ่ได้ต้องเป็นวันพุธ่ะกันทางก็บ่ได้่วันพะหันี่กินว่าออกจไปสู่เียน่ะือดีจ้ะกก็ดีเิทองสิไหลมาเมา่นเงินนี่สิเป็นเงินก้อนใหญ่ลว่เงินก้อนใหญ่สิเข้ามาหาถึงเจ้านเิีเงินมีทองได้ล่ะว่าบาดนีนะเออแล้วว่าสิได้ A bê bông mãi, cano mãi, tự tang. Tell him, gắn, hello. Hola, mẹ hoa, mười lăm hai, hola, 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 เงินสิเป็นเงินก้อนใหญ่แ้วเนาะสิเขามาหาล่ะแม่นได้นีนี่น่ะเรื่องเนี่ยจ้าน่ะสิดีกว่าซื้อเลขซื้อยังก็สิถกดว่า800ล้านกว่าซะโยกูองเฮาบ่ได้อันน้นนบ่ได้จ้าปีนีบ่ได้ซื้อเลขซื้อยังคั่นปีตกมาปีใหม่ปีหน้าสิได้บ่ได้เรื่องเจ้าจังสิขึ้นเรื่องบ่บักซื้อเลขบ่

ไปนดน้องบานนี่ลยมาฟังนั่งนดกันมีอิเมขวานอะไเลยมานอาคิมาฟังัน่อาน่าเปซื้อโทรศัพท์ไอคิมาให้ังเออเข้าอย่ง้มันอเเนเมขวานไม่ถ่าถั่นวัั่าวันี่กีป้ายเราไม่ถ่ยลเป็นวันวันปันี่วันะัขั้นยนียมันเข้านี่ยมันสิวินาีอย่างนี้แหละเรเป็นอย่านี้คนอุกกบาตอนเจ็ด เย็ดมเป็นอะไรอันวันเ <illing> ้าเรือว่าอไรวันจ้มวันเ้าเหนียวว่าอี่เนี่คือเมื่อแหร่นี่เมื่อนี่ก็ได้แต่วันบวกขากขันก็ได้รู้เนาะรน่เนาะแต่วันบวาปาบ้านบที่อาเชอส่เปลี่ยนยู่ม่แต่มันเป็นแล่มเลยเลมก็ได้ยิ่กแได้ทำมหถือมืดีทำาห้ถือมืดีเอาต่อกันเลมือดีที่สอเปลี่ยนที่ Sắp đẹp cái này bố mẹ thương Sắp đẹp thì con có ăn xúc Thôi mình đi là đấy Hạn thì con có ăn sao so chết Rồi họ bỏ vô dù bạn họ bỏ ăn Ờ này Họ chậu bay trong căn bên bường môi bay trong bên hấu Bởi nó lộn nhằng gì vậy Nhằng gì tăng xong phải Thì bay chay Ừ ừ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 , ừ. ก็ทีว่าจะแต่เจ้าท่านหลังนที่ยวสองใใจก t ทีท่านหลัง้วยมอก็เจ้าทีสองใบใจะทานนี้กับลูกทัางนี้กับลูกเนาะอันบัดว่าฟังท่าขึ้นท่านงคือมาฟังท่านนี่บัดขึ้นทานีคืออนนะวันนี้่เนาะคือว่ารไปเบิร์ม้อยอยู่ในดงอืมบัดว่าาให้เจ้าไปเบิ่งก่อนแล้วเถะเจ้าไปเบิ่งแล้วก็เราของโอ้ยบันหันี้ผเอาได้หรืวันเมือนบงทีลงลาเรา bằng soup bằng soup bằng soup bằng cái lễ tiện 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 ừ. lễ tiện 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 lễ ขนาดได้กดวงเมียดีกว่าด exactly. ีกว่าเปเลขก็สิถูอมันปีน้าปีหน้าปีปีต่อไปน่ะอ้าสิเป็นคนดวงดีกว่ารถก็บ่ได้รถคันน้อยแต่10ล้อคันใหญ่ๆ่ว่าซั่นอืความคิดความคิดน่ะเฮาะเฮาเคยซื้อเซั่นเฮาเฮ็ดซื้อือันเด้อล่ะคันคันหายป้ายนี่ต้องโทรมาเลขแเพิ่นใจฮอดล้นี่ Thôi mà lựa chẳng phải phai cái tiết mông này nào Thôi mà nó vết là à họ ăn quân rồi này là bà, cái vụ là... Mà chú cháu bỏ là ra không? Ừ. Bồ <laughs> <laughs> Mà nó bị chạy quên Nó thuởng rồi mà nó nào à Nó Nó Nào, cái này, quên quên nó đây là Ừ Không bảo trà chay Mẹ cứ cần Nó bay Nó Nó đây hải เบิ่งให้แน่ว่ะเดี๋ยนีนะเป็นอะไร่ะวามี่ยนี่เป็นเ้อกูกันอยู่บผเลกกับผัดทองผัดทองเอื่อยผีผัดทองโอ้ยเล็กกับทองอยู่นัำกันมันกระเสื่อมเขางก้านปักโลดแล้วดวมซุ้มกงเลยล่าไม่อยนี่เป็นไหม่ค่ะนี่เราดีักลียวหมักเกลียวหมักไปแล้วหมักไป่เาเลยเ่าทีม้าดิบบอยเ่าทม้าได้ึกี่ เวรมาใมาเอาชุดกางเกงเอาโอ้ยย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 ยเยยย้ยยยอยยยยยยนยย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 ยะยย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 ายยยยยยยายย้อยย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 เยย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 ปยยยย่ะยยยยยยยียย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 กลยยยน อีเมลเราแต่ทาว่าเป็นแม่ค่าบอกเราป่ะเนี่ยเราทาเนี่ยเอ่อเป็นแม่ค่าเออสมพ่อเนาะจังมาเที่ยวเราไปเราเนาะอยากไปหันไปหนิเราอะไรตัวเนี่ยเนี่ยมือนรามือมือไหนเนาะทาไปสวรรค์เศร้าเมื่อยเลยอ้าวโทรหาอีแมลเน่จะเป็นยังงั้นเมื่อยอีแม่ว่ะคือสงสัยว่ามืงอยากเที่ยวเล้วเออเนี่ยเพิ่งมาสิลองไป รุ่นใดมึงได้เปรียบเออคาวีเตียนแฮมกับแล้วไดสิ้ป่อือคีเนแฮมีเนแฮมบ่อือีเนแฮมเดนเดน3บ่เอา้แม่เดือน1มีบ่มีเอาวันที่28เฮา่28เอาปนดองอันใหญ่คูเนาะเ่งๆเดือน1ไปขอ้ยไเยเฮ้ยมันน่มันบ่ดีแบ่เดือน12บ่เอนน เดือนหนึ่งเดือนสิบสองเปอร์เซ็นต์ทีนี้เราเรียนวันไหนวันที่หินี่บ้างีแฮมนี่บ้าวันที่วันที่สิบเก้ายิงเป็นแฮมสิบสองขำเดือนสองอย่นี้อือ่อ่านแต่เป็นเดือนเป็นเดือนกุมภาพันธ์ยังอ่าแฮมสิบห้าขำนี่วันที่หนึ่งนี่วันขั้นอ่างวัดจุดจีนเลยนี่วันที่หนึ่งนี่บาทนี่วันที่สองนี่เป็นเดือนสามหรืได้ไหมวันที่สองนี่เป็นเดือนสามแล้วนี่อ่าอ่านนี่เดือนเดือนสาม เดือนขี่เม่ยาคือบอาไงคือแบบสิ่งเดือนนี่นะเป็นคือคันคันบริเหตุสิ่งเดือนนี่คืออบริเหตุเลยเดือนน่เดือนหนาเดือนซาบเหตุเพรามันเหตุได้แต่เดือนสองเดือนสี่แล้วก็ได้อนกมันมีบอในเดือนมีลุงบอกเขาเอาเดือนตามหนึ่ตามเดือนเดือนล่าแล้วบเอาตามเดือนสากลนเดืนสากลอยู่เดือนกีนาเดือนอุหะห่างขึ้นาหางเข้าขนเขาเหตุดองเดือนหน่งเดืนซานี ขอบนเ่นแเกเท้อตามมันวันคนวันเกิดเนาะวันเกิดวันเกิดเดือนแต่กับปีเป็นแบงใส่การเมอันน่ะสิไปเบิ่งนะมันผใหญ่ในยุยกะเพรรัลมาบบเมร์ก็เช่นนเบิ่งไล่โม่เจ็ดขาดคนมาไล่ขาดได้คนมาขาด กระเมียมันมันกระเื่อมพ่อกระเดินเบอกันแล้วอะคล้ <laughs> องวเนอสื่อมง <laughs> นี่นี่แม่วันที่๒๘ไหนก็ได้ลเลยเนาะโหงีเงินจัดแล้ว <laughs> เขาจะสี <laughs> เงียว่ะบอกน้่าวันที่ส๘แต่บ่เม่อ <laughs> โอ้จเแตนแล้วก็แล้วก็ อันก็ให้ฉับอกไว้ได้นะให้ไปบึงโมอห้หรืบจ้าต้องไปบึงโมก่อนไปบึงโมก่อนไม่แต่ไปบึงโมประมาณที่ที่เศร้านี่เหรอที่ที่สิบแปดสิบเก้าที่สิบแปดสิบแปดสิบเก้าเนี้คันว่าอันเดือนแหมไปจากคำไปเดินแต่คำหนึ่งไนแล้วคำหนึ่งใช่อฮมคำหนึ่งอีกนะอีกแหมคำหนึ่งเนาะที่แปดันที่แปดอ่ะอันที่สิบแปดจะไปแหมคำหนึ่งแล้วกัน ตรงกำลังค er. ันเน่ยเดียวสองเขาขึ้นมาเจาะลุงเจาวันนี้ขมาเจาะไปบึงวานกันไปข้าวเส้ญญาท่ยใ้เจาะนะตัดนี่นผิดหลอดเนี่น้องก็คนไก่ชิดเนาะอย่างใยไ่่กันไปเจ็บขาสีไปน้ำข้ามือบอนะกเบบเลี้ยนข้าก๋าพอบ้านเ่็นกับประกาอยู่คู่มือคู่มืออันม่ใหายคนไปใส่มาใส่พะว่าลกมันระบาด ระยะเข้าว่าไปในเมืองแม่นี้นะเมืองปักซองเฮานี่ก็อยากย่ยินเขาก็อยากไปนําเฮาเอพี่น้องมันคลิปมากันไปพี่น้องเนาะอ่ากนมานพี่น้องเด้ออ่าฝากติดตามผลงานของเฮาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาสิได้ตกลงเอามือได้กันน่เนาะ่นกอ่นในียินจมาเาเฮ็ดบ่ไปเบิ่งมาครับเพิ่นว่าให้ไปะ นงไปเิ่อสิ่งชักซิสแลก่อนเดือนสามนี่จังสิมีปู่ใหญ่มากอุปถัมภ์วามสู้แล้วและมีน้อกเ่ยฝายตามนงานของกันสอวนังได้ยังเนอะสงสาเนาอเหมือนน้อเหมือนกับบมี่ที่เงิน้องทิ่บัตเติมเงินกันยังสิบบมี่แ่พี่น้องัยมาขอแม่ขอแม่พ่น้องเนขาแม่ซื้อบัตเงินมือไปสวัดบรเงินที่องนกี พี่อาอีเป็นเงินอีเมคือเก่าพี่นาองเอลมอและาเน้เดียวเนาะสมุางแต่ก่กยเผิ่นนานเนาะก่ใ่ช่าง่ายที่องเพิ่นเนาะพี่นนางเนาะพิ่ก็บอกว่าขั้นโบดงล้นเองคือสิบวันได้บ่ได้เพิ่นผ้าวันเนาะโอเคมาสบายดีสบายดี